ช้างเป็นสัตว์ใหญ่นะคะและเป็นสัตว์ที่เป็นคู่บ้านคู่เมืองของประเทศชาติเราอยากที่จะทำบุญอย่างหนึ่งก็คือทำบุญเกี่ยวกับช้างช้างเนี่ยสมัยโบราณองค์พระมหากษัตริย์หลายๆพระองค์ได้ใช้ช้างเป็นพาหนะในการสู้รบกับข้าศึกศัตรูจนได้รับชัยชนะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยากจะตอบแทนคุณของช้างเราก็เลยคุยกับที่บ้านและคุณอุไรว่าเราอยากที่จะช่วยเหลือช้างโครงการนี้จึงเกิดขึ้นเลยศึกษาหาข้อมูลก่อนว่าจะทำบุญเกี่ยวกับช้างเนี่ยที่ไหน พอศึกษาไปหลายๆที่จนมาเจอที่ของมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมของคุณแสงเดือนคุณอุไรได้โทรไปติดต่อว่าเราอยากที่จะไปดูเกี่ยวกับการเลี้ยงของคุณคุณอุไรก็เลยเดินทางไปเชียงใหม่คุณอุไรมาเล่าให้ฟังว่าประทับใจมากได้ทำให้สัตว์เหล่านั้นเนี่ยที่บาดเจ็บและกำลังเดือดร้อนเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพวกเราจึงตัดสินใจในปีห้าสอง แล้วก็เลยทำให้เราทำมาได้จนถึงทุกวันนี้
จริงๆแล้วช้างไทยนะคะเป็น สัญลักษณ์ของประเทศช่วยปกป้องประเทศชาติร่วมกับพระมหากษัตริย์ในการออกศึกสงครามและในเวลานี้ช้างไทยเราก็ยังเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สามารถนำนักท่องเที่ยวดึงดูดเข้ามาสู่ประเทศไทยแรงบันดาลใจที่พี่ได้มาตั้งมูลนิธิเพราะพี่ไปเห็นช้างลากไม้ที่ในสภาพที่แย่มากถูกบังคับแล้วเวลาเขาเจ็บป่วยเขาไม่รับการดูแลเราจะทำอย่างไรที่จะให้ช้างเหล่านี้ได้พักผ่อนนั่นคือสิ่งที่จุดประกายว่าเราจะต้องทำบ้านให้กับช้างให้เขาได้ได้อยู่และที่นี่เป็นบ้านหลังสุดท้ายของเขาก็เลยตัดสินใจว่าเราจะสร้างบ้านหลังนี้ให้กับช้างแล้วก็ปลดปล่อยเขาจากชีวิตที่ทุกข์ทรมานแล้วเอามาอยู่ตรงนี้แล้วให้เขาอยู่อย่างสมศักดิ์ศรีเราดูแลช้างด้วยความรัก ที่ตรงนี้แตกต่างกับที่อื่นยังไง เวลาถามปุ๊บเรามีคำตอบเยอะแยะมากเลยไม่เฉพาะอย่างเดียวว่าเราไม่ใช่โซ่ไม่ใช่ตะขอนะอ่าอย่างน้อยนักท่องเที่ยวได้เข้ามาได้มาท่องเที่ยวแบบรับผิดชอบคุณไม่ได้เข้ามาท่องเที่ยวแบบขึ้นมาขี่ไม่ได้มาท่องเที่ยวแบบไปจับไปแตะ ไปเซลฟี่หรือไปรบกวนเขานี่นี่คือ วัตถุประสงค์ของการตั้งบ้านหลังนี้
เราทำมาตั้งแต่ปีห้าสองเรื่อยๆมาใช่ไหมคะเสร็จแล้วคุณแสงเดือนก็โทรศัพท์มาหาหาที่ครอบครัวมาขออนุญาตว่าขอนำเงินจำนวนเนี้ยไปไถ่ชีวิตช้างเชือกหนึ่งเราก็เลยบอกว่าเราโอเค เอ่อให้ตัดสินใจทำได้เลยเออคุณแสงเดือนก็เลยตัดสินใจเอาเงินก้อนเนี้ย ไปไถ่ชีวิตช้างนั้นกลับมาและไปรักษาตัวที่มูลนิธิของคุณแสงเดือนที่เชียงใหม่ แล้วก็รักษาเป็นระยะเวลาหนึ่งดูแลอย่างดีจนในที่สุดช้างนั้นหายจากอาการบาดเจ็บที่ถูกกับระเบิดจนดีขึ้นช้างนั้นชื่อช้างพังคำมูลคุณแสงเดือนจึงเปลี่ยนชื่อจากช้างพังคำมูลมาเป็นช้างพังไทคูณจนถึงทุกวันนี้
พังไทคูณนะคะก็เป็นช้างที่ถูกบังคับให้ลากไม้ คือพอเขาถูกบังคับให้ลากไม้ในระหว่างที่เท้าเขาโดนกับระเบิดนะคะแต่ปรากฏว่าการลากไม้มันต้องใช้พลัง ทีนี้พอการใช้พลังเขาเขาอยู่แค่สามขาใช่ไหมครับเขาก็ต้องลากอย่างหนัก มันก็ทำให้ขาอีกข้างหนึ่งเขาบิดเพราะว่าเขาจะต้องลากอย่างแรงเขาพิการจากการถูกบังคับให้ใช้งานในตอนนั้นน่ะทางเราก็ตัดสินใจว่าเราจะกลับเข้าไปช่วยช้างแต่ปรากฏว่าอยู่ๆก็มีเจ้าของปางช้างที่หนึ่งไปซื้อช้างมาแล้วเอาเข้ามาขี่ค่ะ ขี่สามขาเนี่ย พวกเราก็เลยตามไปจนไปเจอก็ไปขอซื้อต่อจากเขาแล้วก็ตอนนั้นคุณทางคุณวิภาแล้วก็ทางบริษัทไทยคูณมาบริจาคเงินให้เราคือจำทุกปีเราเก็บเงินจำนวนนั้นไว้ว่าเราก็คิดว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเกิดเรามีช้างที่ต้องมาไถ่ชีวิตเราจะขอไถ่ชีวิตเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับคุณอุไรนั่นก็คือที่มาเราก็ตัดสินใจเข้าไปช่วยไทยคูณแล้วก็เอาเขามาปลดปล่อยเนี่ยก็เป็นที่มาของไทยคูณค่ะ
บางบางปีเราก็บริจาคท่อแป๊บไปให้กับมูลที่คุณแสงเดือนมาสร้างโรงนอนให้กับช้างแก่แล้วก็ช้างที่ตกมันแล้วก็สร้างโรงฉีดยาให้กับช้างแท้งน้ำให้ช้างเนี่ยได้กินน้ำเวลากลางคืนแล้วก็สร้างโรงอนุบาลเป็นที่อยู่ของพวกเขาในชียามที่เขายังเล็กอยู่แล้วก็ช่วยสุนัขจรจัดแล้วก็ซึ่งแป๊บท่อแป๊บเหล่านี้ช่วยประโยชน์ได้มหาศาลไม่ว่าจะช้างอย่างเดียวสามารถช่วยกับสัตว์อื่นๆได้อีกมากมาย
คือมูลนิธิเรานะครับมีวันหนึ่งจำปีไม่ได้นานพอสมควรคุณอุไรมากับครอบครัวมาเยี่ยมทางคุณอุไรก็คงเห็นว่าตอนนั้นเราไม่มีโรงนอนช้างตอนที่เรามูลนิธิมาเปิดที่นี่ใหม่ค่ะเราก็ไม่มีเงินนะคะมันต้องใช้เงินมหาศาลความฝันของตัวพี่เองพี่อยากจะมีโรงช้างที่มั่นคงแล้วตอนกลางคืนเราไม่ต้องล่ามโซ่ให้กับช้างเราก็ไม่เคยคาดคิดนะคะว่าคุณอุไรจะเมตตาพอหลังจากนั้นไม่นานคุณอุไรก็ส่งเงินจำนวนก้อนหนึ่งซื้อไม้อยู่ค่ะแล้วก็ส่งรูปให้คุณอุไรดูทีนี้ทางคุณอุไรก็คงเห็นนะคะแกก็เลยบอกว่าแกจะเอาเหล็กมาให้ก็บรรทุกเหล็กขึ้นมาเลยค่ะโหตกใจมากได้เหล็กมานี่แบบอลังการเลยแบบยืนงงเลยพอสร้างโรงนอนให้กับช้างก็รู้สึกมีความสุขมากค่ะเพราะว่าตอนกลางคืนเราได้เห็นช้างได้นอนแบบไม่ต้องมีโซ่ติดเท้าเขาเหมือนนางฟ้าของเราจริงๆนะคะว่าไม่เคยคาดคิดเพราะว่าของเราอ่ะก็เหมือนคนแปลกหน้าที่คุณอุไรเองก็ยังไม่เคยรู้จักกับคุณวิภานะตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเราตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ค่ะก็เกือบจะยี่สิบปีมั้งคะที่ทางไทยคูณได้ช่วยเหลือเรามาตลอดนะคะ ความตื่นตัวในเรื่องสิ่งแวดล้อมในการท่องเที่ยวแบบรับผิดชอบคนต่างชาติเขาจะไปไกลกว่าเราสิบเท่าทางเราเองนะคะคนไทยเราไม่คิดตังค์นะคะใครเข้ามาเพราะเราเราอยากให้เขาได้ภูมิใจว่าเราคือหนึ่งในสิบสามประเทศในทวีปเอเชียที่ เป็นถิ่นกำเนิดของช้างป่า ในเมื่อมันเหลือน้อยนะถึงเวลาที่เราจะต้องมาช่วยกันปกป้อง ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ขับเคลื่อนโดยการเทคอย่างเดียวไม่กิฟต์ใช่ไหมคะแต่คนสมัยใหม่เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเราจะต้องเผื่อแผ่แบ่งปันแล้วก็ ดูแลเอาใจใส่สิ่งมีชีวิตอื่น เพราะว่าอย่างของเราที่นี่ค่ะเราสอนอทำให้เขาได้รู้สึกว่าไม่ว่าที่ตรงนี้จะอยู่กับช้างหรือสัตว์ชนิดใดเพราะเรามีสัตว์ที่นี่ ห้าพัน กว่าชีวิตนะคะสัตว์ทุกชนิดที่อยู่ที่นี่ได้รับการช่วยเหลือมา เราเกิดปัญหา เพราะว่ามนุษย์เรามีกำแพงอยู่ เรามีกำแพงใหญ่มาก เพราะเราคิดว่าเราเป็นมนุษย์เราดีกว่า มันก็เลยทำให้เกิดการเบียดเบียน สิ่งมีชีวิตอื่น เบียดเบียนสิ่งแวดล้อม มันมีอะไรสารพัดที่ ดังนั้นสิ่งไหนที่เราสามารถ แชร์หรือแบ่งปันไปได้ มันเป็นการทำให้โลกของเรามันน่าอยู่ ว่าเวลาคุณจะไปท่องเที่ยวที่ไหนคุณต้องแคร์ต่อผู้อื่น ใส่ใจต่อความรู้สึกของคนอื่น ไม่ว่าทั้งคนทั้งสัตว์